ธุรกิจปลาแซลมอนบอยตอนนี้นะครับผม มันทุกอย่างมันเข้ามาเร็วมากแล้วก็มันตั้งรับมือไม่ทันจริงๆแล้วก็ ผมอาจจะต้องขอยุติการขายแค่นี้ก่อน
คุณผู้ชมกลายเป็นดราม่าที่บานปลายไปแล้วค่ะสำหรับกรณีของบอยภิษณุนะคะที่ทำธุรกิจปลาแซลมอนแต่พอเปิดตัวไปได้1อาทิตย์กลับมีปัญหาทางธุรกิจกับหุ้นส่วนจึงตัดสินใจค่ะไม่ทำธุรกิจต่อกับหุ้นส่วนรายนี้ซึ่งนะคะหลังจากนั้นค่ะทางด้านบอยเนี่ยก็โพสต์เดือดนะคะว่าขายปลากันมา7วันได้เงินมา1ล้านขอเบิกนู่นนี่จนกำไรจะไม่เหลือผมเลยบอกว่าเอาไปหมดเลยละกันจะได้จบๆไปปวดหัวนะคะมีโอนกลับมาให้ 80,000 ผมโอนกลับไม่เอาไม่อยากได้ผมทำถูกไหมหรือโง่นะคะพร้อมกับหัวเราะแล้วก็ประสบการณ์ครั้งใหญ่จริงๆนะคะจงจำไว้นะไอ้บอยซึ่งนี่ก็คือโพสต์จากทางด้านฝั่งของบอยภิษณุคุณผู้ชมแต่งานนี้ค่ะทางด้านสรปุกนะคะคนดังในโซเชียลก็ได้ออกมาโพสต์บอกนะคะว่าหรือว่าจะหนังคนละม้วนเจ้าของร้านแซลมอนเผยขายของกับบอยภิษณุกำไรนะคะ65ต่อ35บอยหุ้นลมออกแรงใน1ล้านมีต้นทุนหลายแสนแต่พอเบิกค่าของบอยไม่เข้าใจเลยวงแตกเลยไปกันต่อไม่ได้โพสต์เลิกทำคนต่อว่าร้านเจ้าของไม่มีผู้ติดตามอยากชี้แจงบ้างค่ะและก็มีอีกหนึ่งโพสต์ตามมาจากสรปุกค่ะที่บอกว่าเจ้าของร้านปลาแซลมอนก็ไม่ได้ใส่นะคะเคยโดนคดีฉ้อโกงหลายครั้งและเริ่มมีซัพพลายเออร์นะคะและคนวงการปลาแซลมอนติดต่อมาขอความเป็นธรรมหลายคนอยู่แยกเป็นเรื่องๆไปนะคะจะมาใช้สรปุกเรียกร้องความเป็นธรรมคุณต้องใส่ค่ะเพราะดิฉันแหกหมดไม่สนลูกใครค่ะด้านหุ้นส่วนเนี่ยก็โพสต์ชี้แจงนะคะว่าเรื่องการเบิกจ่ายมีหลักฐานเบิกตามจริงนะคะไม่เคยเบิกส่วนที่ลงทุนจะขยายมีหลักฐานแคปไว้หมด 100% ถ้าเบิกมั่วนะคะบอยจ่ายทำไมคือคำถามบอยไม่เคยรายงานยอดขายต่อวันให้ทราบมีแค่ครั้งเดียวนะคะรวมยอดมาเนี่ย3วันว่าขายได้เท่าไหร่แต่วันต่อวันนะคะเราไม่เคยรู้แล้วเราจะบริหารสต็อกนะคะเผื่อขายได้ยังไงเพราะขายดีมากพร้อมทั้งยอมรับนะคะมีหนี้หลายล้านแต่แจ้งบอยก่อนทำแล้วนะคะก่อนบอยโอนประชดมีการแจ้งรายรับรายจ่ายแต่2วันยังไม่จบสักทีพร้อมทั้งบอกนะคะว่าค่าธุรกิจอาหารแรกๆเนี่ยต้นทุนหลังบ้านเยอะแต่ไม่เคยหักนะคะค่าแรงแอดมินคิด7วันแต่บางคนค่ะตนจ้าง 20,000 นะคะถึง 25,000 บาทค่าแรงครัวเนี่ยก็คิดแค่7วันสำหรับรองวัตถุดิบนะคะค่ากล่องค่าอื่นๆก็ไม่เคยหักอีกทั้งยังไลฟ์สดนะคะคุยกับสรปุกเพื่อชี้แจงถึงเรื่องนี้อีกครั้งค่ะคุณผู้ชมแต่ล่าสุดนะคะสรปุกเนี่ยก็โพสต์เล่าว่าได้คุยกับบอยภิษณุแล้วโดยบอกว่าบอยภิษณุนะคะเผยผมโอนเงินส่วนตัวให้เขา 100,000 แบบนี้เรียกหุ้นลมเหรอครับผมโปรโมททุกอย่างแล้วธุรกิจก็เดินไปจากเงินหมุนสุดท้ายเขาเบิกจุกจิกบางอันนะคะซ้ำซ้อนไม่ชัดเจนผมเหนื่อยเลยตัดรำคาญคืนเงินเขาไปฝากบอกทุกคนด้วยผมสู้งานแต่กับคนนี้ผมไม่ไหวจริงๆก่อนที่จะมีคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้โพสต์นะคะคุณผู้ชมจากสรปุกนี่แหละ ว่าวันนี้บอยภิษณุโทรหาสรปุกคุยกันยาวเลยระบายความในใจ เขาขอบคุณทางนี้ที่ช่วยพูดแทน นี่เลยยุให้เขาทำธุรกิจปลาแซลมอนต่อ มันกำลังไปได้สวยๆ เขาบอกขอคิดดูก่อน ตอนนี้สับสนไปหมดได้ฟังและเห็นใจเขามาก และที่ตกลงทำธุรกิจด้วยก็พอรู้ว่าเขามีแผล แต่ทุกคนควรได้โอกาสคิดว่าที่เขาคงเลิกพฤติกรรมเดิมได้ แต่ไม่รู้เรื่องมีปัญหากับซัพพลายเออร์มาก่อน ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งจากคนวงในคุณผู้ชมที่ได้พูดคุยกับบอยภิษณุแล้ว ต่างฝ่ายต่างก็พูดกันคนละมุมนะคะ ซึ่งเรื่องจริงเนี่ยจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยก็ต้องรอติดตามกันอีกทีนึง รอฟังจากปากของบอยภิษณุกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ